โอ๊ะโอ่เจ้าตัวเล็กกำลังสะอึกอึกอัก ดูท่าทีจะไม่ยอมหยุดง่ายๆ ต้องทำยังไงดี มาดูวิธีแก้สะอึกลูกกันในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้เจ้าตัวเล็กไม่ดื้อไม่ซน สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยค่ะ อาการสะอึกมักจะเห็นบ่อยๆ ตอนช่วงหลังที่ลูกกินนมเสร็จแล้ว เพราะกระเพาะอาหารที่ขยายจากการกินนมทำให้เกิดแรงดันไปยังกระบังลม แล้วสะอึกนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่มีอันตรายใดๆกับลูก คุณแม่สามารถช่วยให้ลูกหยุดสะอึกลงได้ โดยวิธีตามนี้เลยค่ะ 1. ทำให้ทารกเรอวิธีที่ทำให้ลูกเรอที่ง่ายที่สุด คือการอุ้มลูกพาดบ่า หรือจับลูกนั่งตักประคองมือที่คางของลูก จากนั้นลูบหลัง ลูบจากหลังขึ้นมาจนถึงต้นคอ เพื่อเป็นการระบายลม ทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าลูกจะเรอ จะช่วยให้หยุดอาการสะอึกลงได้ค่ะ 2. ให้ทารกนอนหงายระบายลมให้คุณแม่จับลูกนอนหงาย จากนั้นยกขาทั้งสองข้างของลูกขึ้น แล้วกดให้ขาของลูกงอเข้าแนบกับหน้าท้อง แล้วค่อยๆยืดขาออก ทำแบบนี้ซ้ำๆ จะเป็นการไล่ลมลูกในท้อง ให้ระบายออก แล้วบรรเทาอาการสะอึกลงไปได้ค่ะ 3. ดูดนมจากเต้าให้มากขึ้นสำหรับทารกที่กินนมจากขวดนม อาจทำให้สะอึกบ่อยครั้งค่ะ เพราะการดูดจากขวดจะเป็นการดูดอากาศจากข้างนอกเข้าไปในท้องด้วย แต่การดูดจากเต้าโดยตรง อากาศที่ซึมเข้าไประหว่างดูดน้อยมาก จึงทำให้ลดอาการสะอึกลงได้ค่ะ 4. ลูบท้องทารกเป็นวงกลมหลังลูกกินนมอิ่มแล้วให้คุณแม่ใช้มือลูบบริเวณท้องของลูกเป็นวงกลม เพื่อเป็นการระบายอากาศในท้อง ช่วยให้ลูกเรอได้ไวมากขึ้น ซึ่งเป็นการบรรเทาอาการสะอึกไปในตัวด้วยค่ะ เพียงเท่านี้ก็หมดปัญหาเจ้าสะอึกตัวร้ายให้ลูกๆกันแล้วค่ะ เรียนรู้วิธีการรับมือที่ถูกต้องก็จะช่วยบรรเทาอาการสะอึกในทารกลงได้ และเมื่อลูกโตขึ้นอาการนี้ก็จะเบาลงไปเรื่อยๆค่ะ ลูกสุขภาพดี ครอบครัวมีความสุข
อย่าลืมกด subscribe ปุ่มตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลก่อน ลูกสุขภาพแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย